นี่คือผลงานการออกแบบของนักออกแบบนาฬิกาที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในยุคนี้อย่าง Second Second กับแบรนด์จากเดนมาร์กอย่าง About Vintage นะครับ จนออกมาเป็นนาฬิการุ่นพิเศษที่ชื่อรุ่นว่า เก้าห้าหก Marine Automatic ซึ่งเป็นนาฬิกาที่สื่อสารถึงความเป็นสแกนดิเนเวียนในยุคเก่าแก่ที่ย้อนกลับไปในประมาณพันกว่าปีที่แล้วเลยนะครับ ซึ่งก็ออกมาอย่างที่เห็นนะครับ เป็นนาฬิกาที่หน้าตาดูมีความ unique แล้วก็ดูโดดเด่นมากๆ วันนี้จะมาลง detail ให้ดูกันว่าเรือนนี้มันน่าสนใจยังไงนะครับ อันดับแรกผมต้องเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์ About Vintage ให้ฟังกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับ คือ About Vintage เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ชอบทำนาฬิกาแนววินเทจนะ แต่ว่าจะเป็นวินเทจที่มีความใส่ความมินิมอล ความแบบเป็นสแกนดิเนเวียดีไซน์ ดูเรียบร้อย ดู clean clean สะอาดสะอ้าน ใช้ฟอนต์ดูสวยๆดูหรูแบบนี้นะครับ ซึ่งถือว่าถูกจริตผมมากนะ เพราะว่าผมชอบนาฬิกาหน้าตาดูเรียบร้อยมินิมอลอยู่แล้ว ซึ่งพอมันมารวมกับความวินเทจได้ด้วยเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันทำยากมากนะ ซึ่งทางแบรนด์ About Vintage เนี่ยเขาก็ได้ไปเชิญ Second Second นะครับ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสที่มักจะทำนาฬิกาออกมาดูน่าสนใจมากๆ คือจุดเด่นของ Second Second เนี่ย เวลาเขา collab กับแบรนด์ใดก็ตามนะครับ เขาจะมีความกวน มีความแบบเป็นอารมณ์ขัน แล้วก็มีความมาเหนือความคาดหมายมากๆ ดังนั้นพอเขาได้โจทย์ในการออกแบบนาฬิกาสแกนดิเนเวียที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ย เขาก็คิดไปไกลเลยนะครับ คือคิดเยอะคิดแยะเลย ซึ่งอย่างแรกที่เขาทำนะครับ ก็คือเขามีการเลือกตัว model base มาก่อน โดยปกติแล้วเนี่ย About Vintage จะมีนาฬิกาที่ชื่อรุ่นว่า หนึ่งเก้าห้าหก Marine นะครับ เป็นรุ่นที่ใช้ดีไซน์ที่แบบมันย้อนยุคมากๆนะ ก็คือเป็นดีไซน์ที่ reference มาจากปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ แต่ว่าทาง Second Second เนี่ยก็เรียกว่าตัดเลขหนึ่งออกด้านหน้า กลายเป็นว่าเขาจะทำดีไซน์ของนาฬิกาจากเดิมที่เป็น หนึ่งเก้าห้าหก เนี่ยให้เหลือแค่ปี เก้าห้าหก คือย้อนอดีตกลับไปเพิ่มอีก หนึ่งพัน ปี ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์หลาย ๆ อย่างของนาฬิกาแบบโอ้โหแบบเยอะมาก ๆ นะครับ อันดับแรกเลยคือหน้าปัดของนาฬิกาเนี่ยจากเดิมมันจะเป็นหน้าปัดที่แบบมีความวางฟอนต์เรียบๆ มีการทำให้มันดูเป็นนาฬิกา มี marker นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดมันย้อนกลับไปพันกว่าปีเนี่ย มันจะไม่ได้มีเทคนิคในการทำอะไรซับซ้อนมาก ดังนั้นนักออกแบบเขาเนี่ยก็เลยมีการทำให้หน้าปัดมันดูเหมือนแบบเป็นแผ่นเหล็กอะแล้วก็เหมือนเอาค้อนมาทุบอารมณ์เหมือนแบบเป็นการสร้างเกราะโบราณ หรือว่าสร้างชุดในการออกรบสมัยก่อนที่ไม่มีเทคนิคอะไรมากมายเลย ก็คือแค่แผ่นเหล็กแบนๆทั้งดุ้นเอามาตีกับค้อนทั้งดุ้นนี่แหละนะครับ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการทำดีไซน์หน้าปัดของเรือนนี้ ซึ่งต้องบอกว่าแค่เห็นปั๊บเนี่ยโอ้โหมันเด่นเตะตามากๆนะครับ แล้วก็มันเป็นหน้าปัดที่เวลามองเนี่ยมันดูมีมิติที่แบบมันไม่เคยพบไม่เคยเจอบนนาฬิกาไหนมาก่อนเลยนะ ซึ่งยอมรับตามตรงว่าอันนี้อ่านค่อนข้างจะยากนะครับ คือถ้าเกิดเอาเรื่องการอ่านใช้งานความ practical การใช้งานจริงเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาที่อ่านยากมากๆอันดับต้นๆเลยเพราะว่าตัวลายหน้าปัดเนี่ยมันมีการเล่นแสงจนแบบพวกเข็มทั้งหลายอ่ะมันกลืนลงไปเลยมันแทบจะหายไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ดูเรื่องการอ่านค่านะเราดูเรื่องดีไซน์เราดูเรื่องความขี้เล่นของเขาเนี่ยต้องบอกว่านี่คือหน้าปัดที่แบบมันไม่เคยพบเคยเจอที่ไหนจริงๆกับการทำเป็นลาย pattern เหมือนแบบเป็นเหล็กจมๆปั๊มๆไปแบบนี้นะซึ่งต้องบอกว่าดูเท่มากๆแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีเขียนไว้ด้วยนะครับว่า เอ วี หนึ่ หนึ่งเก้าห้าหก Marine เนี่ยแล้วก็ความกวนของเขาอะสังเกตดูว่าเลขหนึ่งที่มันเป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยมันจะโดนขีดค่าทิ้งนะครับเหลือแค่ปี เก้าห้าหก แทน ซึ่งก็เจ๋งมากนะครับ detail ตรงนี้ ด้านล่างก็มีรายละเอียดเขียนไว้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีการเลเซอร์ตัวโลโก้ About Vintage ลงไปเล็กๆแบบนี้นะ ก็ดูเรียบๆเนียนๆ ซึ่งเอาจริงอ่านไม่ออกหรอกนะครับ พวก detail ทั้งหลายเนี่ยแค่มองเข็มเนี่ยก็ยากละนะครับ อย่าไปหวังว่าจะอ่านพวกตัวเลขตัวอักษรทั้งหลายได้ออกเลย ก็เรียกว่าดูหน้าตาดูแบบดีไซน์เป็นหลักซะมากกว่า แล้วก็ตัวช่องวันที่ของเรือนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ด้านขวาบนแบบนี้นะครับ ก็ตำแหน่งแปลกตาหน่อย ตัวอักษรวันที่ก็จะมีความเอียงๆประมาณนี้ด้วยนะ แล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยปกติเราอาจจะเคยเจอมันอยู่ตำแหน่งด้านล่างขวาตรงสี่นาฬิกา แต่เรือนนี้เนี่ยมันย้ายไปสองนาฬิกาแทนก็ดูแปลกตาดีนะครับ ส่วนกระจกเรือนนี้เนี่ยให้เป็น sapphire crystal นะ แล้วก็มีความโดมโค้งนูนขึ้นมาจากตัวเรือนประมาณหนึ่ง แล้วก็ตัวขอบ bezel เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่เป็นเหล็ก pure ๆเลยนะครับ คือเขาจะพยายามไม่ใช้วัสดุอื่นให้มันดูแบบไม่เหมือนเหล็กอะ่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ในการออกแบบเนี่ยมันต้องเป็นเหล็กอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีวัสดุอะไรล้ำมากมาย ดังนั้นเนี่ยธีมสีของนาฬิกามันก็เลยจะมา monotone ดูแบบเรียบๆดูเป็นแบบสีเรียวสีล้วนมากๆนะครับ พวกขอบ bezel ทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เป็นเส้นๆ ดูเหมือนชุดเกราะต่างๆนานา คือเรียกว่าเป็น pattern ในการทำที่มันดูแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีความซับซ้อนมาก เป็นเส้นตรงก็เป็นเส้นตรงไปยาวๆเลย ไม่ต้องมีอะไรเยอะอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าขอบ bezel นี่ก็หมุนได้นะ ก็สามารถหมุนได้หนึ่งทิศทางนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีสเกลอะไรเป็นพิเศษที่สามารถเรืองแสงใต้น้ำได้นะครับ ก็หมุนเล่นๆเฉยๆอะหมุนแบบเวลาเบื่อๆไม่มีอะไรทำอะไรประมาณนั้นนะ ส่วนตัวเคสก็จะเป็นการขัดด้านทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างก็ขัดมาค่อนข้างจะเรียบเนียนดี คุณภาพวัสดุถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรมาก ฝาหลังก็ปิดทึบมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง Miyota Automatic โดยที่ด้านหลังจะมีกิมมิคเขียนไว้ด้วยนะครับว่า no Scandinavian design did not start in the fifties ก็คือเหมือนเป็นคำแซวๆของเขาอะไรแบบนี้ ซึ่งในการหลาย ๆ เรือนที่ออกแบบโดย Second Second เนี่ยเขาก็จะมีกิมมิคในการเขียนตัวอักษร หรือว่าการเล่าเรื่องการแซวนู่นแซวนี่เนี่ยมาแจมๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เก๋ดี ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเรือนนี้เลยนะ ก็คือจะเป็นสไตล์สายที่แบบเหมือนเป็นขั้นบันไดอ่ะแล้วก็มีช่องว่างระหว่างสายเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นสาย stainless steel ที่มีความเบามากนะ แล้วก็จะดูโปร่งสุดๆนะครับ เห็นความเป็นช่องว่างชัดเจนมาก แล้วก็เวลาใช้งานเนี่ย ผมถือว่าใช้งานง่ายมากนะ ทีแรกอะ่ะ เห็นจากหน้าตาแล้วก็คิดว่าเออ มันอาจจะใส่ยากหน่อยนะครับ แต่ว่าพอใช้จริงปั๊บเออกลายเป็นว่า work มากเลย แล้วก็สามารถปรับไซส์ข้อมือได้ง่ายมากๆ อารมณ์เหมือนกับสายของ Apple Watch ที่แบบมันเป็นผ้าแล้วมันร้อยกลับมาแล้วก็เป็นตีนตุ๊กแก feeling เหมือนกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสายเหล็กแทนเท่านั้นเองนะครับ ก็เจ๋งมากเหมือนกัน ส่วนขนาด case size ของเรือนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สิบสี่ มิล ซึ่งถือว่าเยอะหน่อยนะ เพราะว่ากระจกเนี่ยมันยกสูงขึ้นมามากๆ แต่ว่าตัวเรือนจริงๆ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนามากขนาดนั้นนะครับ lug to lug เนี่ยประมาณ สี่สิบแปด มิล ส่วนน้ำหนักชั่งออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้ากรัมนะครับ มา มาดูวิธีการใส่สายกัน ขั้นแรกเนี่ยเอาข้อมือเราร้อยเข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำการดึงสายมาแบบนี้เลยนะ มันก็จะมีการร้อยเข้ามานะครับ แล้วก็มีความแน่นมากขึ้น และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเลือกเลยนะครับว่าเราจะล็อกลงช่องไหน คือไอช่องว่างที่เราเห็นทุกช่องเนี่ยมันเป็นช่องที่เราสามารถใช้ตัวหัวล็อกตัวเนี้ยเกี่ยวเข้าไปได้ทุกช่องเลย ยกตัวอย่างเช่น ผมจะล็อกกับช่องนี้ ผมก็บีบตัวหัวตัวเนี้ยแล้วก็เกี่ยวเขี้ยวมันเข้าไป แล้วมันก็จะขยายเขี้ยวมันล็อกกับนาฬิกาพอดีนะครับ ดังนั้นก็สามารถปรับได้แบบค่อนข้างละเอียดเลย แล้วก็เชื่อได้เลยว่าคนข้อมือเล็กข้อมือใหญ่นะครับใส่ได้หมดเลยนะ ซึ่งเล็กสุดที่ใส่ได้เนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ ห้า นิ้วถ้วนก็ยังใส่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใหญ่สุดเนี่ยผมว่าโหไปถึง เจ็ด นิ้ว แปด นิ้วได้สบายๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเหลือๆเลย อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้นะครับ นี่โอ้โห หน้าตานี่แบบมัน unique มันกินขาดจริงๆนะ ก็ต้องบอกว่านี่คือนาฬิกาที่คนที่ชอบก็จะชอบไปเลยนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ค่อยชอบก็จะไม่ชอบไปเลยนะ คือมันเลือกคนใส่มากๆอ่ะ เพราะว่าหน้าตามันจะเรียกว่าสวยก็ไม่เชิงนะครับ มันมีความแนวซะมากกว่านะ คือมันเป็นนาฬิกากิมมิกอะว่าง่ายๆ มันไม่ได้เน้นแบบใส่ปั๊บคนจะทักว่าโอ้โหสวยจังเลยอะไรขนาดนั้น คือผมยังไม่ค่อยเจอคนที่ชมเรือนนี้ว่าสวยเลยอะว่าตามตรงนะ แต่ว่าคนที่เห็นเรือนนี้เนี่ยก็จะแบบแปลกใจว่าเอ้ยมันคือนาฬิกาอะไร แล้วทำไมหน้าปัดมันเป็นแบบนี้ มันคือลูกกอล์ฟหรือเปล่า หรือว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง เขาก็จะอยากรู้นะครับ พอเราเล่าเรื่องราวของนาฬิกานะครับ ที่มาที่ไป ความเป็นอารมณ์ขัน ความกวนของดีไซเนอร์ มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ทำให้เกิดเรื่องเล่าเรื่องคุยในวงคนชอบนาฬิกาด้วยกันอะไรแบบนี้ ก็เป็นนาฬิกากิมมิคที่ดึงดูดความสนใจของคนชอบนาฬิกาได้ดีมากๆเรือนหนึ่งเลยนะครับ ดังนั้นใครที่อยากได้แบบนาฬิกาที่เน้นสะสมนะครับ เน้นแบบเป็นนาฬิกามองเพลินๆ เป็นนาฬิกาที่เก็บและมีความสุข ถ้าเกิดชื่นชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อยากได้ story เก๋ๆ หรือว่าชื่นชอบศิลปินอยู่แล้วอ่ะ ยังไงเรือนนี้มันก็ต้องเก็บแหละ เพราะว่ามันน่าเก็บจริงๆแหละ มันดู unique มันดูแตกต่างมากๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหานาฬิกาที่จะเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ อ่านค่าง่ายๆ ดูเวลาง่ายๆ แล้วก็อยากได้ความเป็นศิลปะด้วย ผมว่าเรือนนี้เนี่ยมันอาจจะเลยป้ายนั้นไปหน่อยนะครับ คือมันจะดูแบบมีความเป็นศิลปะมากเกินไปจนไปรบกวนการใช้งานจริงอ่ะ เพราะว่าต้องยอมรับตามตรงใช้งานจริงยากมากนะเพื่อนๆ อย่างเนี้ยเวลาถ้าเกิดเรามองไกลๆนะ เพื่อนๆจะแทบหาเข็มชั่วโมงเข็มนาทีไม่เจอเลยนะครับ คือแบบมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ มันโดนลายหน้าปัดกวนมากๆ ดังนั้นถ้าตั้งใจจะใช้ดูเวลาจริงๆ ผมแนะนำไปเรือนอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าของ About Vintage เนี่ยก็จะมีหลายเรือนมากๆเลยที่มันดูคลีนดูสะอาดสะอ้านกว่านี้ แล้วก็รูปทรงคล้ายๆกันอะไรแบบนี้ก็ไปเลือกซื้อดูได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจะมาทางสะสมแล้วนะครับ อยากได้นาฬิกาที่มันแตกต่าง unique เป็นจุดพูดคุยจุดสนทนาได้แน่ๆนะครับ เรือนนี้เป็นคำตอบแน่นอนนะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะพอเป็นไอเดียให้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ